ครับวันนี้ช่างยศมาทำกุญแจมาสด้าสามนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เป็นดอกกุญแจสำหรับสตาร์ทรถนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ push start นะครับ ที่ไม่มีรูกุญแจนะครับ แต่ว่ารูกุญแจเนี่ยเขาจะเอาไว้ใช้เสียบดอกนะครับ อ่า เสียบดอก เสียบดอกเข้าไปแบบนี้นะครับ แค่เสียบแบบนี้แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับ นะครับ on ได้นะครับ สตาร์ทติด อันนี้เป็นดอกเก่าลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะดับเครื่องนะครับ เอาออกนะครับ อันนี้ดอกเก่าลูกค้านะครับ อันนี้เป็นดอกใหม่ที่เราทำนะครับ เพราะว่าลูกค้าทำดอกหายไปดอกหนึ่งนะครับ อันนี้เราทำขึ้นมาใหม่ เหยียบเบรกกดปุ่มครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยครับ ลูกค้าท่านใดมีปัญหานะครับ แบบนี้อยากทำเพิ่มนะครับ ก็ปรึกษาช่างยศได้เลยครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ครับ สี่ เก้า สอง สอง ย้ำอีกทีครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ กุญแจอยู่ในตัวรีโมท keyless นะครับ รีโมทตัวนี้นะครับ จะมีก้านกุญแจสำหรับสตาร์ทรถได้นะครับ ใน มาสด้า สาม นะครับ มีปัญหาเรื่องกุญแจครับ สอบถามมาได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ